ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้จะมีอะไรพิเศษ ที่มาไกลขนาดนี้นะครับอยู่ชายแดนเลย เดี๋ยวต้องดูกันครับ ครูแหง่นครับเดี๋ยวจะมีอะไรนะครับ
อ๋อจะมี พิธีแบบเด็กกองยาวเขาจะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมันจะเป็นเราจะจัดเป็นเป็น พิธีต้อนรับ คล้ายๆว่าเป็นประเพณีของท้องถิ่นเรา กองยาวนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
ครับ
กองยาวครับ
ก็ ยิ่งใหญ่เกินคาด
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ผมเคยโทรไปถามสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยว่า ทีมชาติไทยก่อตั้งเมื่อไหร่ เขาตอบว่าไงนะครับ เขาบอกว่า คุณจะรู้ไปทำไม ไม่มีใครเขาบ้าอยากรู้เรื่องนี้หรอก เขาสนใจฟุตบอลต่างประเทศเขาสนใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจลิเวอร์พูลคนไทยด้วยกันครับ จากวันนั้นผมใช้เวลาสิบปี จนได้ข้อมูลจนรู้ว่าทีมชาติไทยก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองสี่ห้าแปด นะครับ อีกห้าปีทีมชาติไทยครบรอบหนึ่งร้อยปี
ในช่วงนั้นพอที่จะสันนิษฐานได้ว่า กีฬาลูกหนังเริ่มเข้ามาเป็นที่รู้จักของคนไทยบ้างแล้ว
เอออ่ะทำไม อัศวินธงอินเนี่ยเสียชีวิตจากเนื่องจากอะไรครับ
คือทีมชาติไทยซ้อมกับสโมสรธนาคารกรุงเทพทีมอัศวินเองอ่ะ นักเตะรุ่นน้องชื่อชัยวัฒน์เกษตรศิริเป็นกองหน้า เลี้ยงลูกเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษอัศวินก็ออกไปรับ ต่างคนต่างเดาใจกันถูกไม่ใช่เดาใจกันผิดกะหลบกันอย่างเงี้ย คุณชัยวัฒน์เตะไปทางขวาคุณอัศวินกระโดดไปรับลูกทางขวากระโดดเตะเข้าก้านคอครับ คอหักคาสนามเลยนะครับ เสียชีวิต ก็ฝากน้องๆนะเล่นฟุตบอลเราซ้อมเราเล่นระวังกันหน่อย
คนที่เตะตัวของอัศวินได้เข้าคุกนะครับ
โอ้ถามดีโอ้โห รับรางวัลรับรางวัล
เรียนท่านผู้อำนวยการ แล้วก็ กีฬาเลขาสมาคมฟุตบอลประวัติศาสตร์ประเทศไทยทีนี้วันนี้เป็นวันที่ แม้มันจะมองเป็นอำเภอเล็กๆแต่เรา สามารถทำงาน มันมันเป็นงานระดับชาติ งานที่ทำประโยชน์เพื่อกับวงการฟุตบอลของประเทศไทย ผมก็มีความ ปลื้มใจและก็ดีใจ ที่เรามีโอกาสได้จัดงานตรงนี้ อย่างน้อยๆแม้จะเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่จะขับเคลื่อนวงการฟุตบอลของประเทศไทยเราก็จะทำ จริงๆแล้วผม ผมดีใจที่ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับได้ให้การสนับสนุนครูบาอาจารย์คุณครูโรงเรียนบ้านเหนือเขมราชที่ให้การช่วยเหลือผมตลอด จริงๆแล้วเราจะมีงานใหญ่งานหนึ่งคือฉลองสนามฟุตบอลของเรา ที่ผมได้รับรางวัลจากตลาดหลักทรัพย์ที่สมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลเป็นคนจัด รับรางวัลของ มันมันเชื่อมโยงให้กับสิ่งที่ผมฝันฝันอยากเห็นสนามฟุตบอลที่ดีที่สุดในเขมราช วันนี้เป็นจริงแล้วครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะทุกหน่วยงานที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในวันนี้ขอบคุณครับ คือเราจริงๆแล้วเป็น มันเป็นความตั้งใจตั้งแต่เล็กๆคือเมื่อก่อนเราเล่นเล่นเนี่ยมันเป็นหินแบบนี้วิ่งเตะแบบนี้มันจะเก่งได้ไง ทีนี้พอเรา มาตั้งความหวังว่าจะทำสนาม มันเหมือนกับ ฝันกลางอากาศอะไรประมาณนี้คือเราเราไม่มีกำลังที่ทำขนาดนั้นหรอกทีนี้พอเราได้รางวัลจากตลาดหลักทรัพย์จากสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลเขาช่วยจัดมอบรางวัลให้กับคนที่ทำประโยชน์ ด้านกีฬาเพื่อสังคม เราก็เหมือนเหมือนความฝันเราเป็นจริงแล้วล่ะเนี่ยเราทำมาตรงนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือปลูกหญ้าอย่างเดียว นี่คือความฝันที่ที่ผมฝันมาตั้งแต่เด็ก ผมไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะมาได้ช่วงที่ผมพิการผมเดินไม่ได้ผมเหลือครึ่งตัว แต่หลายๆฝ่ายที่มาช่วยให้ให้ความฝันของผมเป็นจริงตรงนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมทำงานมาสิบปี มันหายเหนื่อยเลยนะฮะ มันจะมันมองถึงว่าประโยชน์ประโยชน์ที่เด็กๆจะได้รับ มันมีค่ามากมาย ที่คนคนท้องถิ่นของเรายังมองไม่เห็น การทำงานตรงนี้มันมันเหมือนกับเป็นการทำงานที่ จากที่ตลาดหลักทรัพย์แล้วก็สมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยเขาเขามอบให้ตรงนี้ผมมองว่าผมไม่ได้โดดเดี่ยวแล้วล่ะ ผมผมเริ่มมีความ ความสุขความมุ่งมั่นที่จะทำงานต่อไปเมื่อก่อนก็ท้อแท้ กว่าจะได้มาถึงจุดนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ทีนี้ หลายๆท่านในท้องถิ่นของเราเองนี่ถามผมว่าทำทำไมต้องทำสนามด้วยทำเพื่ออะไรคนที่ถามถามแบบนั้นแสดงว่าเขาไม่ไม่ได้รักในการเป็น ฟุตบอลชีวิตของความเป็นนักกีฬาฟุตบอลจริง ถ้ามีสนามตรงนี้มันมันสนามมาตรฐานแล้วมันมันอะไรต่างๆจะตามมาเยอะมันจะยกมาตรฐานการทำงานของพวกเราเด็กๆของเราจะได้วิ่งเล่นในสนามที่ได้มาตรฐานมีหญ้า เขาก็จะไม่ได้บาดเจ็บง่าย ทีนี้มันมันเป็นการพัฒนาในการทำงานของผมเองแล้วก็ของชุมชนในตรงนี้ มันเป็นประวัติศาสตร์ที่จะสร้างให้คนเห็นว่าคนพิการครึ่งท่อนตัวตรงนี้สามารถที่จะทำตรงนี้ให้กับสังคมให้กับโรงเรียนตรงนี้ได้ผมว่า ผมก็ต้องการกำลังใจคนไหนที่ไม่ส่งเสริมก็อย่าพูดให้ผมท้อแท้ อยากจะให้กำลังใจผมนิดนึง ก่อนที่ผมจะตายผมเห็นแล้วล่ะ เมื่อก่อนผมฝันว่าผมตายไปในสนามคงจะเสร็จ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่มันเสร็จก่อนที่ผมยังเหลืออยู่ ผมคงมีความสุขว่าผมได้นั่งเห็นสนามที่ผมใฝ่ฝันที่สุด มันจะเป็นสนามที่สวยที่สุดในย่านนี้ ผมก็ต้องขอบคุณ สมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ให้โอกาสตรงนี้ยื่นมือมาผสมประสานผลักดันความฝันของผมเป็นจริงเลย ผมก็จะตั้งใจทำงานจะรักษาคุณภาพของการทำงาน ยกมาตรฐานให้มันขยายวงกว้างออกให้เป็นประโยชน์สำหรับชุมชนไม่ว่าเฉพาะอำเภอเขมราฐอำเภอใกล้เคียงและจังหวัดใกล้เคียงด้วย มันอาจจะเป็นฟันเฟืองเล็กๆในการทำงานเพื่อ วงการฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่ผมเชื่อแน่ว่าสิ่งที่ผมทำ มันจะเป็นการจุดประกายหลายๆคนที่เขารักฟุตบอล อยากจะทำในส่วนนี้ให้ให้ช่วยกันออกมาผสมประสานกันสามัคคีกันผลักดันในตรงนี้ผมว่านี่คือสิ่งที่ผม ต้องทำให้ได้ก่อนที่ผมจะตาย